เก็บกลับนะครับ ในนามผู้แทนครอบครัวต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับทั้งทางคณะเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติรวมถึงญาติทุกท่านเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับและขณะนี้คณะพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปขึ้นสู่อาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอกราบนมัสการนะครับคณะพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับทางพระรัตนตรัยบูชาตู้พระอภิธรรมและที่นั่ง ครับขณะนี้ผู้แทนได้ทำการประเคนถวายน้ำดื่มแด่พระคุณเจ้าครบครั้งรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีจุดเทียน
ดีครับ กลับสามครั้งนั่งที่เดิมครับ
ครับขอกราบนะครับลำดับถัดไปทางครอบครัวขออนุญาตกราบเรียนเชิญดร.บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษมูลบูชาพระธรรมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นั่งเก้าอี้เลยครับ กดสวิตช์ ธูปเทียนเลยฮะทั้งสองสวิตช์ ดีครับ นี่แล้วครับขอบคุณครับ
ครอบครัวขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณทิติกรเสวตนันท์นะครับ ด้านนอกศาลานะครับ
ถ่ายภาพเลยครับดีครับ ขอบคุณครับจุดธูปเลยครับ
ขอโทษนะครับ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูสัมพุทโธภควา อามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติย
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
ติสิกขาปะทังสมา ทิยามิ
มุสา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
ปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
อัตมาสีลังวิโส ทะเย
หาพันเต รัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันติ
สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมากุศลเอตังอุปนังโหติโสมนัสสะกตังยะตาทานัมมนังวาคันตาพุทธาภานังมนังวาปนารังอัตสมิงสมเยโหติเยวาปนัตสมิงสมเย หิตาวาโอราธิกังวาสุขุมังวาหีนังวเรวาสันติเกวาโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจนิโรปัตตังไขเตนะสังไขตังอสังไขเตนะอสังโยโหตังอโยเตนะเวปโยไขตังชะปัญญาติโยปัญญาติธาตุปัญญาติสติโพธรปัญญาติเอตาปัญญาติสมยวิมุตตวะธรรมวะปริหารธรรมวะอปริหารจโนโรตบัวมโยกรตวะอภะกาคมโนนิยตวะอนิยตวะอาอรหัตอายปฏิภาโทปรมัตโทตโตโสปุปรมัตเทนาตินเหวังวัตตาเพอาชานาหินิ เทนะเตนะวัตเรวัตตาโตตโตโสปุขโร